เช้านี้แม่ยายหนึ่งสิเฮ็ดน้ำพริกเห็ดแม่ไก่เด้อจ้ะ เห็ดนะคะ ต้มค่ะ
ระหว่างที่ท่าให้เห็ดของเฮาสุกแม่ยายหนึ่งก็สิมาย่างหมูไปนำเลยจ้า มีน้ำพริกแล้วก็ต้องกินกับหมูย่างนะจั่งสิแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันจ๊ะ
สิย่างแบบง่ายๆนะคะย่างในกระทะไปเลยจ้า
คะ
เห็ดของเฮาก็สุกพอดีแม่ยายหนึ่งก็สิเอามาตำนะคะ ทั้งแบบต้มทั้งแบบคั่วค่ะ ใส่กะปิไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันกับเห็ดนะคะ จากนั้นแล้วแม่ยายหนึ่งก็สิหันมากลับหมูปิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปิดฝาไว้คือเก่าอบไว้ค่ะ หันมาหั่นต้นหอมนะคะ กับใบสะระแหน่ค่ะ ใส่น้ำปลาแดกไปนำตามด้วยผงชูรสนะคะ ตามชอบใส่น้ำปลาไปพร้อมค่ะ บีบน้ำบักนาวยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ แม่ยายหนึ่งสิใส่ข้าวคั่วไปนำนะคะมื้อนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการเฮ็ดซุปหน่อไม้นะคะ
มื้อนี้
เอาเห็ดมาซุปแทนค่ะ
แซ่บจ้า
ซุปเห็ดของเฮาก็ยั่วได้ที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมหมูปิ้งของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จัดเสิร์ฟใส่จานค่ะ อาหารเช้าของแม่ยายหนึ่งวันนี้นะคะ ซุปเห็ดกับหมูปิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็ดนี่ข้อยก็หามาจากข้างบ้านนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าเห็ดแม่ไก่นะคะ
เขาเอิ้น
หรือว่า Hen of the Wood เด้อจ้าข้าวแล้วแล้วแม่ยายหนึ่งขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ
กับ